สองคลิปที่ผ่านมาเราได้ทำความรู้จักและเข้าใจคำว่าประกันชีวิตได้ไม่มากก็น้อยแล้วนะคะ โดยสรุปคอนเซปต์ของการทำประกันชีวิตก็คือการที่เรายอมสละเงินส่วนน้อยนะคะเพื่อรักษาเงินก้อนใหญ่ไว้ใช้ในอนาคตนั่นเองค่ะ เพื่อนๆคะ รายจ่ายหลายๆรายการเช่น ค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันค่าโทรศัพท์ หรือรายจ่ายอื่นๆรายจ่ายเหล่านี้เมื่อเราจ่ายเงินไปแล้วเท่ากับจ่ายแล้วจ่ายเลยถูกไหมคะมันไม่ย้อนกลับคืนมาค่ะ ทีนี้เรามาคิดถึงเบี้ยประกันที่เราจ่ายไปนะเบี้ยประกันชีวิตหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นรายจ่ายก็เห็นด้วยนะคะ แต่ว่า เมื่อเราจ่ายไปเงินทั้งหมดมันจะย้อนกลับคืนมาให้เราในวันที่เราเจ็บป่วยแก่ชรา มันจะย้อนกลับคืนมาให้เรา ให้ครอบครัวเรายามที่เราต้องจากไปก่อนวัยอันควรนั่นเองค่ะ มันจะย้อนกลับมา ในวันที่ลูกของเรา เรียนจบนั่นเองนะคะ ดังนั้นประกันชีวิตแท้ที่จริงก็คือ บัญชีรายรับที่แฝงตัวในรูปของบัญชีรายจ่ายที่สำคัญมันจะทำงานในวันที่เรามีความจำเป็นสุดๆนั่นเองค่ะ แล้วแบบนี้ไม่มีประกันชีวิตได้ยังไงจริงไหมคะ หากคลิปนี้เพื่อนๆคิดว่าดีมีประโยชน์ อยากให้คนรู้จักคนรอบข้างได้ทราบถึงความสำคัญของประกันชีวิตก็ กดติดตามกดเม้นต์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ gauyssoraya ทำคลิปสั้นๆแบบนี้ออกมาอีกนะคะคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ